สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการสาระเนม รายการที่เนมจะมีสาระนะคะ สาระเนมวันนี้เป็นเรื่องราวที่สืบเนื่องมาจากข่าวน่าสะเทือนขวัญในอินเดียค่ะ ว่าด้วยแพทย์หญิงฝึกหัดวัย 31 ปีคนหนึ่งที่ถูกข่มขืนและทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต ในห้องสัมมนาในขณะที่เธอเนี่ยนอนหลับพักผ่อนหลังจากทำงานดูแลคนไข้มากว่า 36 ชั่วโมงแล้ว ในวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ความเลวร้ายของเรื่องนี้ก็คือ ร่างเธอที่ถูกพบเนี่ยถูกพบในสภาพที่มีเลือดออกจากตาปากช่องคลอด มีรอยกัดของมนุษย์หลายรอยตามลำตัว ขาหักงอผิดรูป กระดูกเชิงกรานหัก และที่โหดร้ายที่สุดก็คือการพบน้ำอสุจิปริมาณ 150 มิลลิลิตร อยู่ในร่างกายของเธอค่ะ ทั้งที่ปกติผู้ชายจะผลิตได้แค่ทีละ 10 มิลลิลิตรเท่านั้น นั่นหมายความว่าผู้ก่อเหตุต้องมีมากกว่า 15 คนเลยทีเดียว ในตอนแรกเนี่ยทางมหาลัยแพทย์ได้โทรแจ้งกับคุณพ่อคุณแม่ของคุณหมอว่าเธอเนี่ยฆ่าตัวตายนะคะ แต่ว่าไม่มีใครยอมเชื่อ และหลังจากผลชันสูตรพลิกศพออกมาก็พบว่าเธอเนี่ยถูกรัดคอจนเสียชีวิตและมีร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศค่ะ มีบาดแผลทั่วตัวและใบหน้า มีรอยกัดตามเนื้อตัว และถึงข่าวนี้จะเป็นข่าวใหญ่มากๆ เพราะว่าเกิดการรุมโทรมขึ้นในโรงพยาบาล แต่ตำรวจกลับบอกว่าเรื่องที่ว่าพบน้ำอสุจิกว่า 150 มิลลิลิตรเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริง เป็นข่าวปลอม และกำลังจะแจ้งความจับผู้ปล่อยข่าวปลอมแทนที่จะไปจับคนร้ายนะคะ ต่อมาตำรวจจับผู้ก่อเหตุได้1คน เป็นอาสาสมัครของโรงพยาบาลเนี่ยแหละ มีความสนิทสนมกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาก มีประวัติเกี่ยวข้องกับการกรรโชกทรัพย์จากญาติผู้ป่วยในโรงพยาบาลด้วย แต่จริงๆมันก็เป็นการจับได้เพราะยอมจำนนต่อหลักฐานค่ะ เนื่องจากคนร้ายเนี่ยทำหูฟังบลูทูธของตัวเองตกไว้ในที่เกิดเหตุนะคะ หลังจากนั้นก็เลยมีการเอา DNA ของเศษเนื้อที่ติดอยู่ตรงซอกเล็บของคนร้าย ไปตรวจผลปรากฏก็ตรงกับ DNA ของคุณหมอค่ะ สุดท้ายผู้ต้องสงสัยก็ยอมรับว่าเป็นคนลงมือจริง แต่ก็ไม่ได้สลดอะไรนะ พูดแค่ว่าแขวนคอผมก็ได้ถ้าพวกคุณต้องการ ส่วนผู้ก่อเหตุที่เหลือยังไม่สามารถจับได้นะคะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะทำให้แพทย์พยาบาลแล้วก็นักศึกษาแพทย์ของมหาวิทยาลัยแพทย์ที่คุณหมอคนนี้กำลังศึกษาอยู่ออกมาร่วมชุมนุมประท้วงเพื่อเรียกร้องให้กับคุณหมอนะคะ แต่ปรากฏว่าในขณะที่ชุมนุมอย่างสงบอยู่นั้น มีชายราวๆ 40 คนบุกเข้ามาไล่ทำร้ายผู้ชุมนุม ทำลายสินทรัพย์ของโรงพยาบาล ทำให้ทุกคนเนี่ยต้องหนีตายกันโอลหม่าน ทั้งๆที่อยู่ในพื้นที่ของโรงพยาบาลนะ ยิ่งเกิดเรื่องแบบนี้ข่าวก็ยิ่งดังมากขึ้นไปอีกค่ะ ทำให้วันที่ 16 สิงหาคม แพทย์อินเดียกว่า 1 ล้านคนนัดประท้วงหยุดงานนะคะ โดยเรียกร้องใน 3 ประเด็นคือ 1. เรียกร้องความยุติธรรมให้คุณหมอผู้เสียชีวิต 2. เรียกร้องความปลอดภัยให้ผู้หญิง และ 3 เรียกร้องความปลอดภัยในสถานที่ทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งข้อ 3 เนี่ยมันรวมหลายประเด็นนะคะ คือจำนวนแพทย์ของอินเดียมันไม่เพียงพอต่อความต้องการค่ะ ทำให้คุณหมอหลายคนต้องทำงานล่วงเวลาเยอะมาก ค่าตอบแทนก็ต่ำ อีกทั้งยังเกิดปัญหาที่ญาติคนไข้เข้ามาทำร้ายบุคลากรทางการแพทย์บ่อยครั้ง เพราะไม่พอใจในผลการรักษาบ้าง ไม่พอใจราคาบ้าง ไม่พอใจที่ต้องรอคิวนานบ้าง และถึงจะมีการจ้างรปภ.เข้ามาดูแลก็ไม่สามารถช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะคะ แต่แทนที่รัฐบาลจะเร่งให้ตำรวจจัดการคดีเนี้ยหลังเกิดเรื่องเนี่ยรัฐบาลกลับออกมาเตือนหมอว่าให้คำนึงถึงคนไข้แล้วก็สั่งย้ายแพทย์ระดับสูงหลายคนที่เป็นแกนนำการชุมนุมออกนะคะซึ่งจริงๆไอการหยุดงานที่ว่านี้มันไม่ใช่หยุดแบบไม่รักษาใครเลยนะเขาจะรักษาเฉพาะในเคสฉุกเฉินแล้วก็เคสผ่าตัดบางส่วนนะคะส่วนผอ.โรงเรียนแพทย์ที่พยายามปิดข่าวในตอนแรกก็ลาออกค่ะแต่พอลาออกปุ๊บก็มีคำสั่งจากรัฐบาลให้เขาได้ไปเป็นผอ.ที่โรงพยาบาลอื่นต่อทันทีเลยจากเรื่องราวทั้งหมดก็เลยทำให้การชุมนุมลุกลามบานปลายไปทั่วประเทศนะคะผู้คนทั้งชายหญิงออกมาชุมนุมเรียกร้องร่วมกับแพทย์แฟนบอลจากทีมฟุตบอลใหญ่ที่สุด2ทีมของรัฐก็ออกมาจับมือกันเรียกร้องความเป็นธรรมให้เรื่องนี้ขอให้ทุกฝ่ายออกมาแสดงความรับผิดชอบการประท้วงก็ดำเนินมากว่า10วันแล้วนะคะเหตุการณ์นี้ทำให้อินเดียตกเป็นข่าวดังไปทั่วโลกค่ะแต่ถ้าใครจะจำได้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อินเดียเป็นข่าวจากเหตุข่มขืนค่ะเนื้อหาส่วนนี้เตือนก่อนว่ามีความโหดร้ายมากนะคะปี 2012 ในอินเดียเกิดเหตุชาย 6 คนลุมข่มขืนผู้ฝึกหัดวิชากายภาพบำบัดอายุ 23 ปีบนรถประจำทางที่กรุงนิวเดลีจนได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะโยนร่างของเธอลงจากรถในขณะที่รถยังแล่นอยู่และก็ทำให้เธอเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะรายละเอียดของคดีมีมากกว่านั้นก็คือผู้เสียชีวิตไม่ได้เดินทางคนเดียวแต่เดินทางกับเพื่อนชายนะเพื่อนชายสังเกตเห็นว่ารถขับออกนอกเส้นทางไม่เปิดประตูรับผู้โดยสารคนอื่นเลยพอจะกดออดขอลงก็ไม่ให้จากนั้นชายทั้ง6คนรวมทั้งคนขับก็เริ่มลงมือโดยการเอาเหล็กเนี่ยแทงเพื่อนชายของเธอที่มาด้วยกันจนหมดสตินะคะส่วนผู้หญิงถูกลากไปท้ายรถเธอถูกฟาดศีรษะด้วยแท่งเหล็กจากนั้นก็ถูกลุมข่มขืนค่ะแล้วก็ถูกนำแท่งเหล็กแทงเข้าไปในอวัยวะเพศโดยมันไม่ใช่เหล็กตรงๆธรรมดามันเป็นเหล็กรูปตัว L ดังนั้นตอนที่กระชากออกมาเหล็กดังกล่าวก็เลยลากลำไส้ของเธอออกมาด้วยนอกจากนี้ผู้ก่อเหตุคนหนึ่งที่เป็นผู้เยาว์ยังพยายามที่จะเอามือเปล่าเข้าไปควักเครื่องในของผู้เสียหายออกมาอีกก่อนที่ร่างทั้งสองเนี่ยจะถูกโยนออกนอกรถขณะแล่นอยู่นะคะเชื่อว่าคนขับพยายามจะขับทับทั้งสองแต่ว่าฝ่ายชายได้สติแล้วก็ดึงตัวทั้งคู่หลบได้ทันค่ะภายหลังตำรวจจับผู้ก่อเหตุได้ทั้งหมดนะคะผู้ก่อเหตุรายหนึ่งบอกว่าเรื่องนี้เป็นความผิดของฝ่ายชายที่ไม่ดูแลฝ่ายหญิงให้ดีส่วนอีกคนบอกว่าเรื่องทั้งหมดเป็นความผิดของพวกผู้หญิงที่พาตัวเองออกมาเป็นเหยื่อเคสต่อมาในปี 2020 ค่ะเด็กหญิงวัย 19 จากวรรณะจันทานวรรณะที่ต่ำที่สุดของอินเดียถูกผู้ชายจากวรรณะพราหมณ์4คนลุมข่มขืนและทำร้ายร่างกายเธอถูกพบในสภาพที่คอมีรอยช้ำจากการถูกบีบอย่างแรงจนลิ้นเนี่ยออกมาจุกปากส่วนดวงตาก็โปนผิดรูปค่ะเธอถูกนำตัวส่งพยาบาลระหว่างนั้นเนี่ยเธอได้เล่าให้กับพี่ชายของตัวเองฟังว่าเธอถูกผู้ชายวรรณะพราหมณ์4คนในหมู่บ้านข่มขืนแต่เมื่อพี่ชายไปแจ้งความกับตำรวจตำรวจกลับใช้เวลากว่า10วันในการที่จะไปจับ4คนนั้นซึ่งในระหว่างนั้นน่ะ4คนนั้นก็ใช้ชีวิตแบบปกตินะสุดท้ายเธอเสียชีวิตหลังทรมานมากว่า2สัปดาห์นะคะแน่นอนว่าคดีนี้ตำรวจอินเดียก็ top form โคตรๆอีกเช่นเคยค่ะตำรวจเนี่ยพยายามจะบอกกับผู้สื่อข่าวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นข่าวปลอมแต่พอเรื่องแดงจนปิดไม่อยู่ตำรวจก็นำศพเหยื่อออกจากโรงพยาบาลแล้วก็นำไปเผาทั้งๆที่ครอบครัวยืนยันว่าจะไม่ทำการฌาปนกิจจนกว่าจะได้รับความยุติธรรมส่วนตำรวจบอกแค่ว่าสิ่งที่ผิดพลาดเกิดขึ้นไปแล้วถึงเวลาที่ต้องเดินหน้าต่อไป แถมยังไม่อนุญาตให้ครอบครัวสื่อมวลชนแล้วก็คนทั่วไปเข้าร่วมพิธีฌาปนกิจศพของเธออีกต่างหากที่แย่ที่สุดคือพี่ชายของเธอไปแจ้งความว่าเธอถูกข่มขืนตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุแต่ว่าในสำนวนเนี่ยไม่มีคำว่าข่มขืนเลยแม้แต่คำเดียวนะคะโดยตำรวจอ้างว่าไม่พบหลักฐานอะไรที่เชื่อได้ว่าเป็นการถูกข่มขืนประเด็นก็คือกว่าตำรวจจะมาเก็บหลักฐานเนี่ยมันผ่านไป 2-3 วันละกว่าที่ตำรวจจะเดินทางมาโรงพยาบาลทั้งๆที่ในความจริงทุกคนรู้ว่าคดีข่มขืนต้องรีบเก็บหลักฐานให้เร็วที่สุดแต่ตำรวจไม่รู้ไงที่พีคไปกว่านั้นก็คือนักข่าวที่ทำคดีนี้ถูกตำรวจส่งเข้าคุกในข้อหารบกวนความสงบในที่สาธารณะตั้งใจก่อการจลาจลทางวรรณะสร้างความแตกแยกในชุมชนและระดมทุนเพื่อก่อการร้ายอันนี้เป็นนักข่าวนะคะอยู่ๆกลายเป็นการระดมทุนเพื่อก่อการร้ายเฉยเลยที่เหี้ยที่สุดก็คือศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวด้วยนะสุดท้ายนักข่าวคนนี้ติดคุกฟรีไป2ปีนะนี่คือตัวอย่าง3คดีที่ทำให้เรื่องของ Rape Culture ในอินเดียโด่งดังไปทั่วโลกค่ะความจริงอินเดียไม่ได้ติดอันดับประเทศที่มีการข่มขืนสูงที่สุดในโลกนะไม่ติด top 10 เลยด้วยซ้ำประเทศอันดับ1เนี่ยคือแอฟริกาใต้นะคะส่วนอันดับต่อๆมาที่ติด top 10 อ่ะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างพวกเวลเบลเยียมสวีเดนอเมริกาอะไรแบบเนี้ยแต่สาเหตุที่ทำให้อินเดียกลายเป็นประเทศที่โด่งดังด้านนี้มากๆเป็นเพราะว่าระบบความยุติธรรมและการทำงานของตำรวจในอินเดียแม่งแย่จาก3คดีที่เราเล่าไปก็จะเห็นว่าตำรวจมีส่วนในการทำให้คดีมันแย่ลงหมดเลยก็คือพยายามปกปิดความจริงไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ควรจะทำเข้าข้างผู้มีอำนาจและพวกพ้องการกระทำของศาลเองก็เข้าข้างผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเช่นกันค่ะซึ่งฟังมาถึงตรงนี้แล้วหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะไอการที่ตำรวจกับศาลเชื่อฟังผู้ที่มีอำนาจกว่ามันก็พบเจอในทุกประเทศหรือเปล่าประเทศแถวๆนี้ก็เจอนะที่พูดมามันก็ถูกค่ะแต่ในอินเดียต้นตอของปัญหามันซับซ้อนแล้วก็แตกต่างจากประเทศอื่นอยู่ยิ่งเป็นเคสของคดีข่มขืนแล้วยิ่งต่างออกไปอีกนะแล้วอะไรกันที่ทำให้ Rape Culture มันเบ่งบานในอินเดีย อย่างแรกคือระบบวรรณะค่ะ อินเดียเนี่ยเป็นประเทศที่มีการใช้ระบบวรรณะมาอย่างยาวนานยาวนานมาก คนที่วรรณะต่ำกว่าต้องเคารพคนที่วรรณะสูงกว่าโดยไม่มีข้อยกเว้น แม้ว่าเขาคนนั้นจะไม่ได้มีความสามารถหรือน่าเคารพอะไรเลยก็ตาม ขอแค่เขาเกิดมาในวรรณะสูงกว่าเราก็ต้องเคารพ ระบบวรรณะฉุดรั้งอินเดียไม่ให้พัฒนาไปไหนค่ะ เพราะเราเทิดทูนคนจากชาติกำเนิดไม่ใช่ความสามารถ สุดท้ายพอโลกมันเคลื่อนไประบบวรรณะก็ถูกยกเลิกทิ้งนะคะ แต่มันก็ถูกยกเลิกในทางกฎหมายเฉยๆอะในทางปฏิบัติผู้คนก็ยังแบ่งแยกวรรณะกันอยู่เงียบๆ และการกระทำโดยการแบ่งแยกวรรณะก็ยังมีอยู่ถมไป ด้วยความเชื่อในระบบวรรณะที่มันฝังรากลึกอยู่มากๆค่ะ มันเลยทำให้คนวรรณะสูงยังรู้สึกว่าฉันสามารถทำอะไรกับคนที่วรรณะต่ำกว่าก็ได้ เพราะ1วรรณะชั้นสูงกว่า 2. ตำรวจยังคงเข้าข้างผู้ที่มีวรรณะสูงกว่าอยู่เสมอ ศาลก็เช่นกัน ดังนั้นผู้ที่มาจากวรรณะสูงจึงสามารถก่อคดีได้โดยไม่จำเป็นต้องเกรงกลัวกฎหมายนะคะ เพราะเขารู้ดีว่ายังไงระบบยุติธรรมก็อยู่ข้างเขา มีหลายเคสที่เหยื่อไม่กล้าแจ้งความเพราะกลัวถูกฆ่านะคะ ประมาณว่าต่อให้ไปแจ้งความกับตำรวจ ตำรวจอาจจะไม่ได้ดำเนินคดีอะไรกับผู้ทำผิด แต่ว่าตัวเขาเองอาจจะถูกฆ่าก็ได้ เรื่องนี้มันใหญ่ไปถึงพรรคการเมืองเลยนะ พรรคการเมืองฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่เข้าสู่อำนาจในปี 2024 ทำการปราบปรามนักข่าวนักเคลื่อนไหวและภาคประชาสังคมที่รายงานข่าว ติดตามประเด็นอันเป็นโทษต่อการมีอยู่ของระบบวรรณะและขนบธรรมเนียมที่เชื่อกันว่าดีงามแบบของอินเดีย ซึ่งนั่นหมายถึงผู้ที่ต่อต้านการเลือกปฏิบัติของระบบวรรณะนั่นเองค่ะ ประเด็นที่ 2 ค่ะ ปิตาธิปไตย อินเดียเนี่ยเป็นประเทศที่สิทธิสตรีต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาก ความปลอดภัยของผู้หญิงก็ต่ำจนกระทั่งในวิกิพีเดียมีการเตือนว่าผู้หญิงเนี่ยไม่ควรจะไปเที่ยวคนเดียวในอินเดีย คดีข่มขืนนักท่องเที่ยวผู้หญิงที่ไปพร้อมกับแฟนก็มีมาแล้วนะคะ สาเหตุที่เป็นแบบนั้นเพราะระบบปิตาธิปไตยในอินเดียมันเข้มข้นมากๆค่ะ มันเยอะมากจนมีคำกล่าวว่าเกิดเป็นวัวยังดีกว่าเกิดเป็นผู้หญิงในสังคมอินเดีย เพราะอย่างน้อยวัวก็ยังเป็นสัตว์พาหนะของเทพเจ้าฮินดู ที่มีคนให้ความนับถือแตกต่างจากผู้หญิง ที่แม้จะเป็นมนุษย์แต่ก็ได้รับการปฏิบัติอย่างอยุติธรรมเสมอ โดยต้นกำเนิดของความปิตาธิปไตยมันก็คล้ายๆกับประเทศอื่นนะคะศาสนา คัมภีร์ธรรมศาสตร์ของอินเดียกำหนดบทบาทของผู้หญิงไว้อย่างชัดเจนนะคะว่า 1. ผู้หญิงห้ามประกอบพิธีกรรมทางศาสนา 2. มันเป็นธรรมชาติของผู้หญิงที่จะล่อลวงผู้ชายในโลกนี้ 3. สตรีไม่อาจดูแลตัวเองได้ต้องมีผู้ชายคุ้มครองอยู่ตลอดเวลา บิดาคุ้มครองเมื่อยามเยาว์วัย สามีปกครองเมื่อยามหนุ่มสาว และเมื่อสามีตายลูกชายจะดูแลหล่อนเมื่อยามแก่เฒ่า ในสังคมฮินดูในอินเดียปกครองด้วยพราหมณ์ผู้ชายนะคะ ซึ่งมีหน้าที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เขาก็เลยถือว่าผู้ชายเนี่ยมีสถานะสูงกว่า มองผู้หญิงเป็นมลทินหรือสิ่งสกปรก ผู้หญิงไม่สามารถประกอบพิธีเผาศพของบิดามารดาได้ เพราะเชื่อว่าต้องเป็นลูกชายเท่านั้น ถึงจะทำให้วิญญาณมีความปลอดภัยและเดินทางไปสู่การพ้นทุกข์ได้ ในบางรัฐของอินเดีย ผู้หญิงที่มีประจำเดือนจะถูกขับไล่ออกจากบ้านให้ไปอยู่ในกระท่อมกลางป่า เพราะมองว่าประจำเดือนเป็นเรื่องสกปรกมันจะแปดเปื้อนบ้าน ซึ่งไอ้กระท่อมที่ว่านี่ไม่ได้มีความสบายแต่อย่างใดนะคะ มันคือกระท่อมดินจริงๆอะนิทานสันสกฤตหลายเรื่องส่งเสริมระบบชายเป็นใหญ่โดยการนำเสนอภาพลักษณ์ด้านลบของผู้หญิงค่ะ เช่นบอกว่าผู้หญิงเป็นเพศที่เชื่อถือไม่ได้ เป็นเหตุแห่งทุกข์ เป็นสิ่งชั่วร้าย เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ชายกลายเป็นคนชั่ว ผู้หญิงกระทำแต่ความชั่ว ตัวอย่างเช่น เคสนางสีดาลุยไฟมันก็ชัดเจนว่ามันส่งเสริมให้ผู้ชายเป็นใหญ่มากเลย คือผู้หญิงต้องมานั่งพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองทั้งที่ตัวเองยังไม่ได้ทำทันอะไรผิดเลย ส่วนพระรามก็ไม่ได้คิดจะปกป้องอะไรผู้หญิงอะนะ จากความเชื่อต่างๆทางศาสนาเหล่านี้ก็จะเห็นว่าเขาให้อภิสิทธิ์กับผู้ชายสูงมากเลย มันก็เลยกลายเป็นที่มาของวัฒนธรรมปิตาธิปไตยในอินเดียค่ะ ตัวอย่างเช่น สตรีหรือการโดดเข้ากองไฟตายตามสามีหากสามีตาย เพราะเชื่อว่าผู้หญิงไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ และถ้าไม่ทำเนี่ยก็จะถูกสังคมรังเกียจด้วย ปัจจุบันพิธีนี้ถูกยกเลิกไปแล้วหลังจากที่อังกฤษเข้าไปในอินเดียนะ 2 ค่ะ ในอินเดียผู้หญิงต้องเป็นฝ่ายสู่ขอผู้ชาย เนื่องจากแนวคิดที่ว่าสามีต้องเป็นฝ่ายดูแลภรรยาไม่ให้ลำบาก แต่ด้วยความที่กลัวว่าลูกสาวตัวเองจะไม่มีใครดูแล พ่อแม่หลายคนก็เลยเลือกที่จะไปหาผู้ชายเอง แล้วก็ยอมจ่ายสินสอดให้กับผู้ชาย เพื่อให้ผู้ชายรับลูกสาวของตนไปดูแล ดังนั้นครอบครัวไหนที่คลอดลูกออกมาเป็นผู้หญิง ก็มักจะเลือกที่จะฆ่าเด็กผู้หญิงทิ้งเพราะว่าไม่อยากมีภาระเรื่องสินสอดในอนาคต หรือไม่งั้นก็ขายให้แก่คณะระบำนะคะ แต่ในความเป็นจริงจากความเชื่อทางด้านศาสนามันทำให้ผู้ชายมีความอยู่เหนือกว่าผู้หญิงมาก สุดท้ายการแต่งงานก็เลยเป็นกรงขังที่เป็นนรกดีๆของผู้หญิงนั่นเองค่ะ ผู้หญิงไม่สามารถออกไปไหนได้ถ้าสามีไม่อนุญาต ไม่ได้เรียนหนังสือเพราะต้องดูแลบ้าน และก็มักตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงจากสามีตัวเองนะคะ ค่านิยมการใช้ความรุนแรงในบ้านของผู้หญิงเนี่ยมันจะถูกส่งต่อมารุ่นต่อรุ่น ความรุนแรงที่เกิดขึ้นทำให้ผู้หญิงเหล่านี้เจ็บปวดมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ เพราะในอินเดียไม่อนุญาตให้ผู้หญิงขอหย่าผู้ชายได้ มีแต่อนุญาตให้ผู้ชายหย่ากับผู้หญิงได้ ดังนั้นสุดท้ายทางออกเดียวของผู้หญิงเหล่านี้ก็คือการคอตตนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับผู้ชาย ผู้ชายก็แค่ไปแต่งงานใหม่แล้วก็ได้สินสอดอีกรอบ และไอ้วัฒนธรรมที่ผูกผู้หญิงไว้กับบ้านเนี่ยมันก็ทำให้ผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่มีความรู้พอออกจากบ้านไปก็โดนหลอกนะคะ แล้วก็ถูกมองว่าเรื่องนี้เป็นอันตรายกับทั้งผู้หญิงเองแล้วก็นำความเสื่อมเสียมาสู่ตระกูลด้วย ระบบห้ามผู้หญิงออกจากบ้านเลยเกิดขึ้นซ้ำเติมให้ผู้หญิงถูกขังอยู่ในบ้านมากกว่าเดิม นอกจากนี้มันยังมีความเชื่องงๆแบบว่าไม่ให้ผู้หญิงเป็นคนจุดไฟเผาศพ เพราะบรรดาผู้หญิงที่มีผมยาวดำสลวยจะถูกพวกสัมภเวสีที่เร่ร่อนตามสถานที่ฝังศพเข้าสิงได้ง่าย ซึ่งจริงๆเรื่องพวกนี้ไม่มีระบุในคัมภีร์ศาสนาแต่ว่ามาจากไหนก็ไม่รู้นะ นี่ก็งงว่าถ้านี่ผมสีชมพูก็คือสัมภเวสีจะเข้าสิงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหรอ ด้วยความปิดตาธิปไตยที่มันเข้มข้นมากๆค่ะทำให้เวลาผู้หญิงไปแจ้งความเนี่ยตำรวจอินเดียมักจะมองว่าผู้หญิงอะเรียกร้องความสนใจเพราะว่าตัวเองอะมีฐานะไม่เท่าผู้ชาย แล้วก็มักจะไม่ได้สืบสวนอะไรจริงจังนะคะ ก็เลยทำให้หลักฐานส่วนใหญ่เนี่ยจางหายไปตามกาลเวลาอย่างเช่น พวกหลักฐานทางนิติเวช สุดท้ายศาลก็จะเอาผิดผู้ก่อเหตุไม่ได้เพราะหลักฐานไม่เพียงพอค่ะ อีกทั้งเวลาไปแจ้งความอ่ะด้วยความที่ตำรวจหญิงอินเดียมันน้อยมาก ส่วนมากก็จะต้องเล่าเรื่องให้ตำรวจชายฟัง แล้วก็จะโดนถามกลับแบบคำถามปิดตาธิปไตยอ่ะประมาณว่าวันนั้นใส่เสื้อสีอะไร ออกจากบ้านไปทำไมไปอยู่ตรงนั้นทำไม แม้กระทั่งว่าอยู่ในบ้านยังโดนถามเลยว่า แล้วทำไมถึงอยู่บ้านคนเดียว ในด้านสังคมค่ะ หากสังคมรับรู้ว่าผู้หญิงคนไหนโดนข่มขืนสังคมก็จะรังเกียจผู้หญิงคนนั้นค่ะ หลายครั้งที่ผู้หญิงถูกสามีไล่ออกจากบ้านเนื่องจากจับได้ว่าเธอเคยโดนข่มขืนมาก่อน ซึ่งถือว่าเป็นความน่าอับอายของครอบครัว จากความเชื่อนี้เองทำให้เหยื่อหลายคนถูกบังคับให้แต่งงานกับคนที่ทำการข่มขืนเธอ เพื่อไม่ให้สถานะทางบ้านด่างพร้อยนะคะ ซึ่งนั่นหมายความว่าเธอจะต้องอยู่กับคนที่ทำร้ายเธอไปทั้งชีวิต ประเด็นที่ 3 ค่ะ เรื่องความรุนแรงต่อผู้หญิงในครอบครัว สืบเนื่องมาจากสังคมที่ผู้หญิงถูกผูกไว้กับบ้าน ผู้ชายก็เลยกลายเป็นคนที่หาเงินแล้วก็มีสิทธิ์ตัดสินใจทุกอย่างในบ้านทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าตัวเองจะทำอะไรกับผู้หญิงก็ได้ เพราะถ้าฉันไม่ให้เงินเธอเธอก็อยู่ไม่ได้ มันก็เลยทำให้ผู้ชายสามารถที่จะทำร้ายร่างกายผู้หญิงได้นะคะ และพอพ่อทำร้ายแม่ลูกชายก็จะซึมซับวัฒนธรรมความรุนแรงเหล่านี้ไป แล้วก็ไปทำซ้ำความเคยชินเหล่านี้มันทำให้บรรดาผู้ชายหลายคนในอินเดียเนี่ยไม่ได้รู้สึกผิดอะไรกับการทุบตีผู้หญิง จะรู้สึกผิดทำไมอ่ะก็เห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วมันก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอ สาเหตุที่ 4 ค่ะ การเปลี่ยนไปของโลกเสรี คือเวลาโลกมันเคลื่อนไปข้างหน้า มันไม่ได้เคลื่อนไปพร้อมกันทั้งประเทศเนาะในอินเดียด้วยความที่ปิดตาธิปไตยมันแรงมาก การออกจากบ้านของผู้หญิงก็เลยดูเป็นเรื่องประหลาด และถูกมองว่าเป็นเรื่องไม่สมควร แต่พอสังคมมันเปลี่ยนแปลงไป อินเดียเชื่อมต่อกับคนทั่วโลกมากขึ้น มันก็ทำให้ผู้หญิงอินเดียมีทางเลือกมากกว่าการเป็นแม่บ้านนะคะ เธอสามารถมีการศึกษาสามารถออกจากบ้านด้วยตัวเองได้ แต่งตัวแบบที่อยากจะแต่งได้ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงพวกนี้มันมีขึ้นก่อนในเมืองหลวงเนาะ แต่ว่าในชนบทมันไม่เหมือนกันค่ะ เหล่าผู้ชายในชนบทไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้ ไม่ยอมรับการออกมาจากครัวของพวกผู้หญิง มันก็เลยกลายเป็นสาเหตุที่เขาอ้างกับตัวเองว่าผู้หญิงทำผิดที่ออกจากบ้าน ผู้หญิงทำผิดที่แต่งตัวไม่เหมาะสม ดังนั้นเขาที่เป็นผู้ชายเนี่ยมีหน้าที่ต้องลงโทษผู้หญิงเหล่านั้น อีกนัยหนึ่งการที่ผู้หญิงออกจากบ้านมาทำงานเหมือนผู้ชาย หรือว่าบางทีทำงานได้ดีกว่าผู้ชายด้วยซ้ำอ่ะ แล้วแบบนั้นมันจะเหลืออะไรให้ผู้ชายภูมิใจอ่ะการออกมานอกบ้านของผู้หญิงมันถูกมองว่าเป็นการลดพื้นที่ของผู้ชายลงค่ะ ยิ่งในสังคมที่ปิตาธิปไตยแบบผู้ชายฉันเป็นใหญ่มาตลอดอยู่ๆวันหนึ่งเธอมาแชร์พื้นที่ของฉัน ดันทำงานได้ดีกว่าฉันอีกเหรอ การงานฉันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น ดูแลบ้านก็ไม่ได้ด้วยซ้ำ ความเหนือกว่าด้านศาสนามันก็ลดความสำคัญน้อยลงทุกวัน มีแค่กำลังกายเท่านั้นแหละที่ยังพอเหนือกว่า ผู้หญิงหลายคนมองว่าการข่มขืนเป็นการแสดงความอ่อนแอของผู้ชายเพื่อตอบโต้บทบาทของผู้หญิงที่เพิ่มมากขึ้นในสังคม อารมณ์ประมาณว่าพวกแกจะทำงานเก่งแล้วยังไง ยังไงพวกฉันก็สามารถข่มขืนพวกแกได้อย่างดี ยังไงพวกแกก็ยังเป็นของพวกฉันอยู่ดี อะไรประมาณนั้นนะ ปัญหาที่ 5 คือความยากจนในอินเดียค่ะ ความยากจนในอินเดียเนี่ยมันทำให้ผู้หญิงยังจำเป็นจะต้องเดินทางด้วยรถสาธารณะ ซึ่งบ่อยครั้งเส้นทางมันก็เปลี่ยวนะคะ ถนนหนทางก็ไม่ได้มีไฟฟ้าเพียงพอและการเข้าถึงความยุติธรรมของคนจนก็ยากเหมือนในทุกๆประเทศเนาะอันนี้ก็คือเรื่องราว 5 ปัจจัยที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้วัฒนธรรมการข่มขืนมันงอกงามในอินเดียนะคะ ทีนี้มันมีสถิติที่น่าสนใจแล้วก็ดูประหลาดๆอยู่ของอินเดีย คือหลังจากเกิดเหตุการข่มขืนนักกายภาพอย่างโหดร้ายบนรถเมล์ในปี 2012 อ่ะ มันเกิดการประท้วงครั้งใหญ่ขึ้นทั่วประเทศนะคะ ในปี 2013 เขาก็เลยมีการประกาศใช้บทลงโทษประหารชีวิตกับผู้ที่ก่อคดีข่มขืน สมัยก่อนผู้ก่อคดีข่มขืนจำคุกแค่ 7-10 ปีเท่านั้นนะคะ แต่ปัจจุบันเพิ่มเป็น 20 ถึงตลอดชีวิตนอกจากนี้ถ้าเหยื่อเสียชีวิตหรือทุพพลภาพที่โทษก็อาจสูงถึงประหารชีวิต แต่ปรากฏว่าหลังจากประกาศโทษประหารชีวิตออกไปอ่ะ อัตราของคดีข่มขืนแม่งเพิ่มขึ้น 30% คืออะไรอ่ะ คือคนไม่กลัวโทษประหารชีวิตเลยเหรอ สาเหตุของเรื่องนี้มี2อย่างค่ะ อย่างแรกคือโทษมันเยอะขึ้นก็จริงแต่กระบวนการยุติธรรมมันเหมือนเดิมอะตำรวจก็ตั้งแง่กับผู้หญิงเหมือนเดิม ศาลก็เข้าข้างคนมีวรรณะสูงกว่าเหมือนเดิม คนร้ายก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเรื่องนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไป ไม่ได้กลัวการถูกจับแต่อย่างใดนะ แต่อย่างที่2 อันนี้คือข่าวดีค่ะ คือจากการที่คนทั้งโลกหันมามองอินเดีย และการข่มขืนไม่ใช่เรื่องที่คนอินเดียยอมรับได้อีกต่อไป การที่กระแสสังคมเข้าข้างเหยื่อเลิกถามเหยื่อว่าเหยื่อแต่งตัวยังไง และเริ่มออกมาเรียกร้องความปลอดภัยให้กับผู้หญิงมากขึ้นน่ะ มันทำให้เหยื่อหลายคนกล้าที่จะแจ้งความมากขึ้นนะคะ พูดง่ายๆก็คือการข่มขืนในอินเดียไม่ได้เพิ่มขึ้น แต่จำนวนผู้หญิงที่เข้าแจ้งความต่างหากที่มันเพิ่มขึ้นนะ สรุปสุดท้ายค่ะ ปัญหาที่มันทำให้ rape culture งอกงามในอินเดียได้หลักๆ ก็คือเรื่องของวรรณะที่ส่งเสริมความไม่เท่าเทียมของคน และศาสนาที่สร้างระบบปิตาธิปไตยที่ส่งเสริมความไม่เท่าเทียมทางเพศนั่นเอง รายละเอียดกว่านั้นคือในสังคมอินเดียชายเป็นใหญ่เนาะผู้ชายหลายคนยังมีความคิดว่าเขาสามารถทำอะไรกับผู้หญิงก็ได้ เนื่องจากเธอเหล่านั้นมีศักดิ์ต่ำกว่า และพวกเขามีสิทธิ์ที่จะลงโทษเธอ ความรุนแรงในครอบครัวก็ทำให้ผู้ชายอินเดียเนี่ยมองว่าการทำร้ายผู้หญิงเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องผิดอะไร และการออกมายึดครองพื้นที่สาธารณะมากขึ้นของผู้หญิงทำให้ผู้ชายหลายคนรู้สึกไม่พอใจและมองว่าตัวเองถูกคุกคามนะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ Rape Culture ในอินเดียนะคะ จริงๆมันมีรายละเอียดมากกว่านั้นอีกก็คือบางครั้งการข่มขืนถูกใช้เป็นการลงโทษด้วย โดยเฉพาะอินเดียส่วนของประเทศที่มีความขัดแย้งระหว่างศาสนาอิสลามกับศาสนาฮินดูเขาจะใช้การข่มขืนกันไปกันมาเพื่อลงโทษอีกฝั่งและสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ใครที่ชอบการสรุป #สรุปดราม่าแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเนมมาด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ที่เล่าให้ฟังไปเป็นการรวบรวมข้อมูลมาจากหลาย ๆ แหล่งนะคะ ถ้ามันมีความผิดพลาดประการใดหรือใครอยากเสริมอะไรก็เชิญได้ในคอมเมนต์เลยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในสาระหน้าค่ะ บ๊ายบาย